สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 7 เมษายน 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวัน อาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Star นะคะ 2 ดาบ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ หนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการเซ็นสัญญาใหม่ๆเก่าๆนะคะกำลังจะเริ่มใหม่หรือว่ากำลังจะหมดลงได้ด้วยนะคะนะมีดวงเดินทางนะคะ ไปในสถานที่เย็นๆนะคะ ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ The Star นะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งความหวัง เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะ ใครบางคนก็ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ เจมตลาดได้ดีนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านออนไลน์นะคะ งานทางด้าน โลกโซเชียลนะคะ เกี่ยวข้องกับอาหารเสริมนะคะ เกี่ยวข้องกับ วิตามินนะคะ เกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามนะคะนะก็ค่อนข้างจะเด่นนะคะ หนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะวีซ่านะคะ การ ทำวีซ่าก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะ ต้องลงมือทำแต่ทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะ จะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีคำพูดมีเสน่ห์นะคะ ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะคะ การเซ็นเอกสารใหม่ๆ อาจจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ โดยเฉพาะคนผู้หญิงรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนหมดไปกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช้อปปิ้งนะคะศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ หรือไปพักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่าเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้นะคะ อยู่ในห้วงของความรักนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข 7216 นะคะ 7216 นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์สี่เหรียญช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะเขาเรียกว่าอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะนะความ รับผิดชอบนะคะละเอียดรอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าทางด้านของการเงินนะคะบางคนทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะนะถ้าไม่มีความจำเป็นในช่วงนี้แทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะเขาเรียกว่ารู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ ห้าไม้เท้าการงานวันนี้อาจจะวุ่นวายนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเถียงกันไปเถียงกันมานะคะได้ด้วยนะคะอาจจะเขาเรียกว่าการงานวันนี้อาจจะเหนื่อยหรือว่าความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะกับคนใกล้ตัวก็ต้องไม่ประมาทกับลูกค้าก็ต้องไม่ประมาทนะคะนะอาจจะมี ปากเสียงหรือว่ามีปัญหาได้นะคะ สี่ถ้วยไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะวันการงานวันนี้เรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยกับสิ่งปัญหานะคะเกี่ยวกับด้านของการงานอาจจะเกิดขึ้นมีสี่ถ้วยนะคะเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราวางแผนไว้อาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะวันนี้นะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ ห้าเหรียญการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะมากนะคะ เขาเรียกว่าค่าโน่นค่านี่มารออยู่หน้าประตูนะคะหรือบางคนในช่วงนี้มีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะของคนวันจันทร์นะคะระวังเกี่ยวข้องกับอาการจุกเสียดนะคะแน่นท้องนะคะโดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะหรือบางคนก็ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะอาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียอาจจะมีได้นะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้นะคะอาจจะก็เรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะอาจจะด้วยปัญหาการงานหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะทำให้เรา สี่ถ้วยห้าไม้เท้านะคะระวังมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะกับคนใกล้ตัวก็เขาเรียกว่าต้องไม่ประมาทนะคะอารมณ์นะคะวันนี้อาจจะไม่เขาเรียกว่าหงุดหงิดได้นะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะเขาเรียกว่าการเงินมันตึงมือนะคะสำหรับใคร บางคนนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ต้องอย่าลืมบวก1 ลบ 1ตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะมันมีโอกาสเฉียดเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข4 5 4 5นะคะ4 5 4 5นะคะ ต่อไป คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร คนวันอังคารนะคะราชินีเหรียญนะคะจะได้รับโชคนะคะบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะธุรกิจส่วนตัววันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ ซื้อทองซื้อของมีค่าซื้อของแบรนด์เนมนะคะได้ด้วยนะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินนะคะบ้านที่ดินนะคะนะหรือบางคนก็มรดกนะคะจากบรรพบุรุษมีโอกาสแบ่งที่ดินกับญาติพี่น้องก็เรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนนะคะนะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะเขาเรียกว่าลัคกี้มีโชคมีลาภได้นะคะ จากการเสี่ยงดวงได้ด้วยหรือบางคนก็อาจจะมีโชคจากด้านอื่นนะคะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะอาจจะเกิดขึ้น กับเรานะคะเขาเรียกความโชคดีความดวงเฮงนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายช่วงนี้อาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ นะจะซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีสี่ดาบอาจจะมีบ้างนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอเวลารอจังหวะนะคะรอโอกาสนะคะสำหรับใครบางคนนะคะแต่มันเป็นระยะเวลาที่ สั้นๆนะคะนะอาจจะบางคนอย่าไปเร่งนะคะอย่าไปเร่งกับเวลานะคะการเวลาเขาเรียกว่าจะได้ในสิ่งที่เราวางแผนไว้นะคะช่วงนี้สุขภาพนะคะของคนวันอังคาร ระวังเกี่ยวข้องกับปวดฟันบางคนนะคะ ขูดหินปูนถอนฟันหรือนะคะเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะปวดตามกระดูก The Empress นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับ กินของหรูใช้ของแพงนะคะเขาเรียกว่า ความสุขนะคะนะกินทานอาหารนะคะเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า จะได้ บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้เรา ถูกอกถูกใจนะคะรวมทั้งนะคะในเรื่องของธุรกิจนะคะก็จะมีอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งนะคะออเดอร์นะคะกับเราก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์หรือเกี่ยวข้องกับการฝากท้องฝากครรภ์นะคะบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะมัก อาจจะมีโอกาสได้เจอ คนที่ถูกใจนะคะนะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0043นะคะ0043นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ1ไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่ นะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการงานนะคะยังเจมตลาดได้ดีนะคะใครรองานอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะรวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับด้านการเรียนการศึกษานะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะเดอะสตาร์นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะเป็นไพ่แห่งความหวังนะคะ นะรวมทั้งนะคะบางคนก็มีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อนนะคะในสถานที่เย็นๆนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะนะช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของหน้าร้อนก็อาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่ที่ เขาเรียกว่าบรรยากาศเย็นๆนะคะได้ด้วยนะคะ The Moon นะคะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกดึกดื่นมืดค่ำบางคนก็เกี่ยวข้องกับการงานที่เข้ากะดึกก็ได้นะคะหรือบางคนเขาเรียกว่ากังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเขาเรียกว่าคิดวกไปวนมานะคะได้ด้วยนะคะ5ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธนะคะเขาเรียกว่ามีความกังวลใจนะคะนะคิดมากคิดเยอะคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคิดวกไปวนมานะคะนะต้องระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพนะคะนะพักผ่อนน้อยนะคะความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะพวกนี้นะคะรวมทั้งใครบางคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยนะคะการเป็นการตายของใครก็ได้นะคะมีโอกาสเขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานวัดมงคลนะคะส่วนทางด้านของ การเงินรายจ่ายเยอะนะคะและก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการ รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะต้องรัดเข็มขัดนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนวันพุธบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอาจจะอยู่กันคนละที่หรือเข้ากะสวนทางกันก็ได้นะคะบางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะนะหวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าคิดมากนะคะกังวลใจนะคะบางคนเจอหน้ากันแทนที่จะพูดจะคุยดีๆนะคะก็กระทบกระแทกแดกดันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ อยากอยู่คนเดียวสักพักนะคะเขาเรียกว่าบางคน พักอกพักใจนะคะหรือบางคนก็เรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข1785นะคะ1785นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The World นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนะรวมทั้งนะคะมีโอกาสได้เดินทางนะคะบางคนขึ้นเหนือล่องใต้บางคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะด้านของการงานนะคะงานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะก็เรียกว่าหรือว่างานทางด้านออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะนะก็โดดเด่นนะคะแปดไม้เท้างานเยอะมากนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ งานเยอะงานมากนะคะช่วงนี้นะคะ7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมายอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะทำไปหมดนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะต้องลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ The Fool มีดวงเดินทางแบบกระทันหันบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะนะทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะหมดไปกับมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะใครหลายๆคนนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้คนวันพฤหัสต้องระวังการเดินสะดุดหกล้มนะคะ นะด้วยความไม่ระวังนะคะชนโน่นชนนี่ฟกช้ำน้ำเขียวนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจาก ความฝันนะคะนะตีเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลข1870นะคะ1870นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ อัศวินเหรียญคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ มีดวงเขาเรียกว่าจะมีช่วงมีลาภจากการ เสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะหรือว่าในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะใครบางคนนะคะมีโอกาสลงทุนดวงมีดวงลงทุนนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจบางคนเกี่ยวข้องกับ การซื้อรถใหม่ได้นะคะนะซื้อรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ5ดาบนะคะ5ดาบนะคะขึ้นมาคนวันศุกร์นะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้ต้อง ไม่ใจร้อนนะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรต้อง ใจเย็นๆนะคะมีโอกาส มีโดนมักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะวันนี้นะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะจากเพื่อนร่วมงานหรือทำให้กิจการงานของเราล่าช้าได้นะคะนะเราก็ต้องขอให้เราใจเย็นนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ The Emperor นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะคอยช่วยเหลือใครบางคนมีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ8ดาบนะคะ8ดาบ5ดาบนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะระวังจะมีคนติฉินนินทานะคะโดนใส่ร้ายโดนว่าร้ายนะคะเขาเรียกว่าตกอยู่ในภวังค์ได้นะคะโดยเฉพาะใครที่ ทำงานประเภท รวมทีมรวมกลุ่มอย่างที่บอกนะคะเราอาจจะเขาเรียกว่าความรู้สึกสิ่งต่างๆอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยๆรู้นะคะอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานนะคะนะแต่มันก็ยังเขาเรียกว่าถ้าทนได้ก็เราก็ต้องหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะถึงจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะมีดวง ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะบางคนซ่อมรถบางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะรวมทั้งสุขภาพนะคะปวดตามเนื้อตามตัวนะคะรวมทั้งกระดูกนะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะความรักนะคะความรักของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะคนวันศุกร์นะคะมักจะชอบ ขุดคุยเรื่อง เขาเรียกว่ามีโอกาสมีปากเสียงกับคนรักได้นะคะคุณก็ค่อนข้างดื้อด้วยนะคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะมีคำพูดอะไรก็มักจะไม่ค่อยจะยอมคนรักนะคะเขาเรียกว่ามัก คุยเรื่องเก่าๆนะคะหรือว่าชอบพูดกระทบกระแทกแดกดันได้นะคะ ส่วนแต่ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเป็นได้ถึงต่างชาติหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะก็ได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครบางคนมักจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะหรือว่าโดนขัดขวางจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยวดยานผ่านมานะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0548นะคะ0548นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ จากบุตรหลานบริวารนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะเขาเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะมีทั้งข่าวดีมีทั้งข่าวไม่ดีนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารนะคะเราอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์บางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะหรือในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เดินทางแบบกระทันหันนะคะแบบไม่ได้วางแผนใครที่มีบริวารมีลูกน้องนะคะระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือบางคนอาจจะลูกน้องเปลี่ยนออกกระทันหันก็ได้หรือว่าเปลี่ยนลูกน้องบ่อยก็ได้ด้วยนะคะ The Hierophant นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะทำบุญนะคะ นะการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะ10 เหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะจะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะ นะใครบางคนรอคอยการเงินอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะคะก็จะได้ ข่าวดีนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภนะคะจาก บ้านเลขที่นะคะรวมทั้งบุตรหลานบริวารจะให้โชคด้วยนะคะถามบุตรหลานบริวารได้นะคะชอบเลขอะไรส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0050นะคะ0050นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ